องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีเปิดงานสุดยิ่งใหญ่มหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี at กาญจนบุรี ชวนคนไทยร่วมเปิดประสบการณ์ในโลกของการเกษตรยุคใหม่ไปด้วยกัน ระหว่างวันที่ 3-12 พฤษภาคม 2568 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรี โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีเปิดงานโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประชาชน จังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2568 กิจกรรมการจัดงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรี at กาญจนบุรีสุดยิ่งใหญ่ พร้อมชวนประชาชนชาวไทย และผู้ที่สนใจร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่ในโลกของการเกษตรยุคอัจฉริยะไปด้วยกัน ในระหว่างวันที่ 3-12 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์พื้นที่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ M81 ด่านกาญจนบุรีค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะที่ตั้งคำถามมาก็ เมื่อกี้เท่าที่ได้เดินดูตั้งแต่ ได้เข้าหน้างานมานะครับ ก็งานนี้ถือเป็นงานที่ใหญ่มากงานหนึ่งเลยของ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็ เราจะได้ผลประโยชน์ นะครับในทั้ง3จังหวัดทั้งกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็สุพรรณ ไม่ว่าจะด้านเรื่องของการเกษตร นะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอุตสาหกรรม นะครับเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมา อยู่ในงานนี้มากมายนะครับก็ ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเลยทีเดียว นะครับเพราะว่าตัวนี้ได้งบประมาณ จากกลุ่ม จังหวัด ภาคกลางตอนใต้นะครับซึ่ง ปีนี้เนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเกษตรจังหวัดท่านผู้ว่าราชการ นะครับรวมไปถึงท่านรองผู้ว่าที่ให้ความร่วมมือ มา ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากจะขอบอกกล่าวไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ทั้งใน จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและสุพรรณรวมไปถึงจังหวัดต่างๆนะครับก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวงาน เกษตร แฟร์ สามบุรีนะครับ at กาญจนบุรีนะครับ ในวันที่ 3 วันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ 12 พฤษภาคม
ท่านอธิสันครับนะครับ อยากถามท่านการคาดหวังของงานจากสามบุรี แล้วก็เป็นเกษตรแฟร์ในงานนี้คาดหวังอะไรครับท่าน
สำหรับในปีนี้นะครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เราก็คาดหวังว่าพี่น้องเกษตรกรจากทั้ง 3 จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนะครับ จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับในการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้จากที่เดินทางเข้ามาดูงานก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางจังหวัดเราก็หวังว่าทางเกษตรกรทั้ง 3 จังหวัดจะรับผลประโยชน์สูงสุดในครั้งนี้ครับ
สำหรับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะวันนี้เราถือว่า มีความยินดีนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้นะครับ เพราะว่าปี 70 นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นเจ้าภาพนะครับ วันนี้เราถือว่าเรามาเรียนรู้ดูงานก่อนนะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าจะจัดได้ให้อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้รู้สึกว่างานจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ กลุ่ม วิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็นำสินค้ามาร่วมในวันนี้นะครับ ซึ่งจากการสอบถามก็ได้เสียงตอบรับว่ามีคนเข้ามาร่วมมากมายมีการซื้อขายสินค้านะครับ ก็หวังว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรครับ ยินดีที่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะมีการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ตัวแทนของ ราชบุรีเกษตรกรนะวันนี้เอาอะไรมาโชว์แล้วมีความรู้สึกภูมิใจหรือคาดหวังไงครับของงานครั้งนี้ครับ
ครับในส่วนของจังหวัดราชบุรีนะครับเราเป็นเมืองเกษตรอยู่แล้วนะครับ เรามีทั้งพืชผักผลไม้และสินค้าประมงปศุสัตว์นะครับที่มีคุณภาพได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ การมาร่วมงานในงานมหกรรมเกษตรแฟร์ at กาญจนบุรีในวันนี้นะครับเราก็มีสินค้านะครับ หลายร้านอยู่นะครับ ด้านพืชด้านปศุสัตว์ด้านประมงซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง ที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรครับที่ได้มาออกร้านในงานนี้นะครับอาจจะได้มีรายได้นะครับ ซึ่งดูแล้วนะครับคนมาเที่ยวงานมาชมงานจำนวนมาก ถือว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้จัดงานและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสจังหวัดราชบุรีก็เป็นเจ้าภาพก็ขอเชิญชวนมาล่วงหน้าครับขอบคุณครับ